ขนลุก opening ภาพ fitting เปิดผู้ชายทั้งเก้าของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก มีแต่ตัวท็อประดับตำนาน มาแล้วมาแล้วภาพ fitting ทองประกายแสดของผู้จัดพี่ชอตสายทิพย์และช่างเก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ได้นางเอกแถวหน้าใบเฟิร์นพิมพ์ชนก มาประชันบทบาทสุดแซ่บกับหนุ่มๆถึง เก้า คน นำทีมโดยสนยุค ทรงไพศาล ก้องสหรัฐ เต๋าสมชาย ก้าวจิรายุ เจเจตพิพัฒน์ โอ๊ตปราโมท ตุมตามยุทธนา อาร์ตพศุตม์ เอียงสิทธา ในบทประพันธ์เนื้อหาของเรื่องจะว่าด้วยเรื่องราวของผู้หญิงสักกี่คน ที่จะทำได้อย่างเธอ และเป็นได้อย่างเธอ ชะตาฟ้าลิขิต หรือโลกกลั่นแกล้ง ที่เธอเกิดมาสวย ต้องใจชายมันคือดาบแสนคม หรือน้ำผึ้งแสนหวาน ถ้าสิ่งที่ต้องแลกมาคือเนื้อหนังมังสา และวิญญาณที่หายไป แล้วเธอจะรักใครได้จริง ท้ายที่สุดใครจะตอบได้ว่า หนึ่งชีวิตที่ทะเยอทะยาน ตะเกียกตะกายจากดินสู่ฟ้าดาว เธอกลับเปี่ยวเหงาไม่เหลือใคร ไม่เหลือชายใดที่เธอรักและรักเธอ